สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเมือง ป๊าดแดดแดด แดดแห้งคัก มา อะไร
มาเว้น ไม่ปี ไม่จอดเอาค่อยมาเทิงมา
อยู่ไส
นี่ไม่พลาด
อ๋อ
เรื่องไม่พูด
มาเมืองมานี่น้องบีได้กับข้าว เฮ็ดหยังกิน แหน่พี่น้อง เฮ็ดแล้ว เฮ็ดเสร็จใหม่ๆ ยำยำยำนี่พี่น้อง เต็มซ้ำเฮ็ดเองเลยเด้อ นี่ เต็มซ้ำเลย เด็กน้อยอยู่โรงเรียนน้องบีคืออยากก็เลยไปซื้อตั้งหมดนี่มูลค่าบ่ถึงร้อยเด้อพี่น้อง บ่ฮอดร้อย หมูยอสามสิบห้า ไอ อันอิหยังก็ปลาหมึกห้าสิบ แล้วก็ วุ้นเส้นยี่สิบนี่ มูลค่าบ่ถึงร้อยเฮ็ดยำแนวใดให้ ให้งบบ่เกินร้อย <laughs> เนี่ยเพราะว่าเครื่องเรามีครบหมดแล้วเนาะ อืม ชึบชึบชึบเดี๋ยวน้องบีจะซี่มึงเนาะน้องบีมีผักกาดดองเลยใส่ผักกาดดองน้ำ อืม อืม เดี๋ยวไปเอิ้นแม่ก่อน เห็นแล้วบ่
นั่นนี่ อันนี้
บอกแม่มาตักเอา ใส่หมูยอ ใส่วุ้นเส้นแซ่บแซ่บ ซื้อปลาหมึกมาเครื่องโล เส้นเหนียวเหนียวพี่น้อง ใส่มือเลยเด้อบ่มีผู้อื่นดอก น้องบีเฮ็ดแบบบ่เผ็ด เฮ็ดแบบบ่เผ็ดยายจะกินน้ำ นั่นถุง เอ้ยเกิดอันนั้นอยู่หันลืมกระปุก มีปะหมอน้อยก็ได้นะ หมอน้อย เดี๋ยวแม่ละหาแนวใส่ก่อน พอแล้วซักทางบักทั่วแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงสิพาออกไปเมืองดอกพี่น้อง ให้แดดมันนั่นก่อนเอาเอาฮอดบ่หนาว เดี๋ยวเฮามาเมือง แต่ว่าน้องบีว่าพอดีแล้วเดี๋ยวรอถามแม่ว่าจะพอดีบ่ น้องบีใส่พอดีแล้ว ตอนแรกว่าสิตำเด้ บัดนี้คืออยากยำโอ้ยบ่ตำดอกก็เลยเอามายำ ว่าเที่ยงเสียวออกไปว่าซั่นพอดีแม่เขามา มาสีสัน มาเอาจานมาใส่พี่น้อง น่ากินบ่
เอาถุงมันไปใส่
นั่นแม่ถุงอ๋อถุงใหญ่อยู่ข้างโทรทัศน์หรือมันเฮียลงหันบ่ข้างโทรทัศน์หน่อย
อุ้ย
ซิมึงดูชิมดูสิ
ชิมดูขอมือได้ไหม
เออ
อืม
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บหลายเดี๋ยวนั่นมาอีแม่เอาอย่างมาอีแม่
พี่มน แซ่บบ่
ซ่อน เอาซ่อนไหมแม่
เอาเนี่ยตังค์มา
นี่ยำหมอใหญ่เลยซ้ำเหมือนไงนึง
แม่ถ้าพี่อยู่ไหนถ้าพี่อยู่ไหนก็เห็นทัพพี่
แซ่บปะ ถ้าพี่แม่พันได้ล่าง
อย่าบังกล้องเขา
มึง
เอาแม่ผีบอก
โอ้ย ได้เอาขีบไม่แม่น่ะมันบ่มีสักพี่บ่ทันได้ล่างใส่เส้นต้องบีใส่เส้นไปห่อหนึ่งเลยเฮ็ดยำโดยงบบ่เกินร้อยพี่น้องอิ่มหย่อนอยู่เด้
ไปอันนั้นก็ได้แม่
ฮะ
ไปอันนั้นก็
อุ้ยสวยสวยพุ่นน่ะมันสีสันโลดแต่ว่าบางบางคนมักเผ็ดหรือว่าใส่อหย่างก็ซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกก็ได้เด้อคันมักสีสันแดงๆอันนี้น้องบีบ่ได้ใส่และก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดใส่บักพริกแค่หาหน่วยนึงเดี๋ยวยายเดี๋ยวเด็กน้อยสิกินบ่ได้อืม
เบิดละ
หึน้ำมันมีบ่มันบ่มีน้ำมันเด้มันแข็งเอาน้ำข้างข้างขางมันน่ะแข้งเอาบ่แม่นเส้นมันอมน้ำมันละบ่
อืม
สีสัน
แม่
โอ้ยน้ำลายแตก
ผู้ใดสิกินเดี๋ยวนี้ก็อย่าเอาน้ำมันหลายเถอะเดี๋ยวผู้บ่มีกินเดี๋ยวนี้เอาน้ำมัน
ฮะ เจ้าวันแล้วสิอืดสัวสิได้กินแม่จังไดเขานี่เป็นผู้เฮ็ดแม่เฮ็ดว่าสั่นโอ้ยน้องบีเป็นผู้เฮ็ดพ่อเด็กหน่อยบอกว่าแม่เฮ็ดแม่จังไดห้องแต่โทรเข้ามาละเอานั่นมาใส่ลูกครับ
หาดไม่ใช่ลง
เออ <laughs> แม่เป็นเชฟเก่าเขาย่องกินแม่ <laughs>
หาดเทลง
อันนี้ลูกเชฟด้วยนี่
ลงออกไป
เทลงเลยเอาซ่อนมาใส่
อืมคือบ่ได้อย่างนี้นะ
อะไร
อีหยังนี่บียังว่าคนขืนมันอยู่แต่ใต้เ
อืมมันอยู่ข้างใต้
เอาหมูยอด้วยอ่ะ
ออ
แม่บ่บ่บ่ได้
แม่นบีเคลียร์โบทัว
ไป
เอาซ่อนมาใส่อยู่
ก่อนนะจ๊ะ
อันซ้ำยังยังอยู่นั่นคีบออกนะ ปิ้งไก่แต่มื้อเช้า เดี๋ยวติ๊บเขาไปน้ำก่อนพี่น้องบ่แล้วเขาเด้
บ่แล้ว
เออไหนไม้มาเอาเนี่ยลูก
ไม่ ไม่
ไปอีหลาถือออกไป อีหลาถือติ๊บเขาก็ไปนี่ออกไป กับจานไก่เดี๋ยวให้แม่จ้าถือนั่นไป
แม่ ที่กวาง
ป้าเต็มถาดเลยพี่น้อง มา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 กินน้ำกัน ถาดมันไงเลย
เอาจานมาแม่
ยำ
มาเอาบ่จาน
บ่บ่เอา สวยจังสี่โลด
วันไปเอาป่าได้พอกูติดเปล่ามาก
พูดละบ๊ายบาย เดี๋ยวเอารถใหญ่ไปเอา
ยายบ่ขึ้นรถเลยเติมน้ำมันค่ะ
<laughs>
แต่ก็พี่แดงก่อน
มีแต่จังสันเด้อสิ นี่ มามา
ผู้ใดนี่
ตามากินยำ
ผู้ใดนี่
ไม่หน่อย
เออ ผู้ใดนี่มาสวยน้ำเขา
นี่ มาเร็วมาเร็ว
นี่ไม่กิน
เน่เน่กินบ่
บ่เผ็ดดอก
บ่บ่
โอ้ย
มันบ่เผ็ดน่ะ
มากินยำ กินยำมาไหมลูกเร็วๆอืม
เผ็ดบ่เผ็ด ไปกินยำกันแม่
มามึง หิวเข่าว ใส่ผักกาดดองพร้อม ฮะพี่มึงดู
กินดูสิ
พี่มึงดู
บ่หนูเพชร
นี่หนูเอาไก่ก็ได้
ลูกเพชร
หมูเผ็ด มาไม่จอย
ไม่ไปโรงเรียน
อืม ให้ไปเรียนพิเศษ
มันเผ็ดบ่ เอ้ยแต่
มากินยำพี่น้อง โอ้ยหอนเออเตะอย่างวะ
กินได้มันบ่เผ็ดแน่แน่
มันเผ็ด
เผ็ดนี่มันเป็นอะไร
โอ้ย เออเผ็ดกับเผ็ดโลด
เอาเอามา เอานี่กูให้เอา
ไปมากินยำแซ่บๆพี่น้อง ไปก่อนสำหรับมื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องบีนำเน่ๆบ่กินแม่นบ่
บ่กินมันบ่
ไปก่อนกราบสวัสดีจ้า
เซเว่นเข้าไปเซเว่น
มึงกดบ่ถือดอก